มีข่าวของพี่เต้ใช่ไหมครับ ก็ต้องมีข่าวของน้องคนนี้นะครับ นั่นคือน้องตี๋ธนพลนะครับ เพราะเขาเป็นคู่จิ้นกันนะ
อา
แล้วก็ไม่ใช่พี่เต้คนเดียวนะครับ ที่เขาผันตัวเป็นนักแสดงอิสระนะครับ น้องตี๋ของเราก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเช่นกันนะครับหลังหมดสัญญาต้นสังกัดบริษัทจานินกรุ๊ปจำกัดนะครับ
จ้ะ
แต่เขานะครับยังมีนักแสดงเป็นสัญญาของช่อง 3 อยู่นะสำหรับหนุ่มตี๋ธนพลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าการมาเป็นนักแสดงอิสระแบบนี้ไม่รู้มีใครดูคิวให้หรือยัง
อืม อื ม
เจอหนุ่มตี๋ธนพลนะครับก็ต้องไปถามความรู้สึกแล้วก็อัปเดตกันหน่อยว่าใครดูแลคิวให้แล้วก็มีละครอะไรให้แฟนๆได้ชมกันบ้างไปฟังหนุ่มตี๋เปิดใจดีกว่าครับ
ก็เป็นสัญญาที่อยู่ด้วยกันมานานครับ แล้วก็พอหมดลงเนี่ย เราก็ได้ถือโอกาสว่าแบบอยากจะเติบโตขึ้น อยากจะรับงานอะไรที่เป็นการตัดสินใจของตัวเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยขอพี่เจนไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอยากจะเติบโต อยากจะลองรับงานเองนะอะไรเงี้ย แล้วก็พี่เจนก็คอยดูหลังบ้าน คอยช่วยในการตัดสินใจในการรับงานอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ยังดูแลกันปกติเหมือนเดิม ก็ยังใน part ของละครพี่เจนก็ยังดูแลอยู่กับทางช่อง 3ครับผมของตี๋เองก็ คอยดูงานใหม่ ๆ ที่เข้ามาก็ตัดสินใจเองร่วมกับคุณแม่ละ คราวนี้คุณแม่ก็จะคอยดูแลเต็มตัวให้เรา แล้วก็มี พี่ๆน้องๆที่เราเคยร่วมงานกันมาก็ดึงมาช่วยงานเราอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่โตขึ้นครับ ก็จริง ๆ ก็แอบยากนะครับ เพราะว่าอย่างเราไม่เคยดูแลตัวเองมาเลย เราก็ไม่รู้ว่าวิธีการทำงานในการแบบหลังบ้านเป็นยังไง เพราะว่าทุกทีเราก็เป็นนักแสดงศิลปินเนาะเราก็ทำแค่เบื้องหน้า แต่คราวนี้พอที่ต้องมาทำเบื้องหลังเองก็ต้องใช้ความพยายามขึ้นอีกนิดนึงในการที่จะเรียนรู้งานใช่ใช่ต้องเซตใหม่หมดเลย ก็อาจจะเริ่มเข้าที่บ้างแล้ว แต่ว่าแรก ๆที่ หมดสัญญาใหม่ ๆ ก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางมาก แต่ก็ยังดีที่มีแม่คอยช่วย แล้วก็มีคนที่ ใจดีกับเราคอยช่วยเหลืออยู่ครับดูแลตัวเองแบบว่าเต็มตัวเลย เพราะว่าเราอยากรับรู้เรื่องของงานหรือว่าของต่างๆที่จะเข้ามาอะไรครับอยากจะตัดสินใจเอง เพราะด้วยที่ผ่านมาเรายังเด็กอยู่แล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าอันไหนตัดสินใจได้แบบอันไหนจะดีไม่ดี แต่พอเราทำงานในวงการสักพักหนึ่งเราก็จะรู้ว่างานอันไหนที่แบบเอ้ยมันเหมาะกับเรา งานไหนที่ไม่เหมาะเราก็เลือกเองได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็มีติดต่อมาเรื่อยๆครับก็ยังมีให้ ไป cast ละคร cast หนัง แล้วเราก็คอยดูบทบาทที่เราจะเลือกรับด้วยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เวลามีอะไรเราก็ไป cast แล้วก็ได้ก็เอาเลย แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มโตขึ้นแล้ว เราก็จะเลือกรับในบทบาทที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะท้าทาย อยากจะเล่นกับมัน อยากจะลองกับบทบาทใหม่ๆ ก็ค่อนข้างที่จะต้องสกรีนงานอยู่เหมือนกัน เริ่มไปมาบ้างแล้วครับ ตอนนี้ก็มีรับงานเองบ้างก็ประมาณแบบ 5-6 งานแล้วครับผมก็เริ่มที่จะพอรู้ละเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อระบบหลังบ้านเนี่ยเขาทำกันยังไงใบวางบิลภาษีอะไรต่างๆ ก็แบบ มาดูแลกันกับแม่ จริงๆ ถ้าดูเองคนเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าแม่ก็ เป็นผู้จัดการธนาคารมาก็คือเก่งด้านนี้เหมือนกันใช่ครับ ก็ทำได้ ก็ให้อยู่ครับ ให้น้อยมาก ให้น้อยมาก แม่บอกว่าต้องมีค่าตัวดูแลไหมเนี่ยบอกว่าให้แม่อยู่แล้วโอ๊ยทำงานได้กับทุกๆคนครับผมไม่มีปัญหาเลยของที่เราหมดสัญญากับบ้านเก่าไปครับผมแล้วก็ยังมีการดูแลกันอยู่ต่อเนื่องทางด้านละครหรือว่างานอื่นๆที่เขารับมาหามาได้ครับก็สามารถ มาคุยแล้วก็สามารถมาทำงานกันได้ปกติครับผมตอนนี้มีค้างเรื่องแสนรักอยู่เรื่องหนึ่งครับก็น่าจะถ่ายจบประมาณปลายเดือนมกราเหมือนกันหลังจากนั้นก็จะยังไม่ได้มี plan อะไรครับผมแต่ก็ยังมีงานอื่นๆที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็กำลังวางตัวดูอยู่ว่าจะเป็นในแบบไหนครับถ้าได้ก็ต่อเนื่องเลยฝากติดตามผลงานของตี๋ไว้ด้วยนะครับผมต้นเดือนมกราปี67นะครับผมจะพบกับละครเรือนธาตุนะครับแล้วก็ปลายปี67ก็จะได้พบกับแสนรักครับผมก็สามารถติดตามผลงานตี๋ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ